ต้นฉบับคลิปจากชิมาลุให้เสียงภาคไทยโดยคุณอันโด โดไม่นะพ่อแล้วแบบนี้กูจะไปขอตังค์ที่ใครเนี่ย
ก็มาขอที่ฉันสิฉันเพิ่งใช้เงินซื้อวิญญาณซาตานแล้วซื้อให้ตัวเองกลับมาเกิดใหม่โดยการเอาเงินฟาดหัวยมบาลเมื่อกี้เอง
อะไอ้ขี้โกงเอ้ยมึงซื้อวิญญาณซาตานเลยเหรอมึงจะมากไปแล้ว
ก็คนมันรวยช่วยไม่ได้นี่ดักกันบอลอยากได้ไปชุบชีวิตพ่อมึงไหม่ละคานเข้ามากราบพี่งามสิจ้าไอ้น้อง
แม่งเอ้ยไอ้ลูกประยุทธ์เอ้ยด่าพ่อกูยังไม่โกรธขนาดนี้มึงบังอาจด่ากูลูกประยุทธ์เหรอมึงตายแน่ไอ้เจียวเขียวมึงมึงต้องเจอกับร่างสุดยอดของกู Ultimate Mister Beast นะนั่นมันนี่จะบอกว่าที่ผ่านมามันยังไม่ได้เอาจริงงั้นเหรอแล้วแล้วในที่สุดโลกก็เข้าสู่กาลอวสานจากพลังของ Ultimate Mister Beast ทำให้โลกทั้งหมดนั้นตกอยู่ใต้ความมืดมิดพร้อมกับมหาภัยพิบัติจากพลังของคนมืดแต่ทว่าในความสิ้นหวังนั้นก็ได้มีวีรบุรุษคนหนึ่งเขาได้รับรู้ถึงการกระทำอันชั่วร้ายของ Mister Beast Excel เขาจึงกำดาบในมือแล้วพุ่งออกจากป่าเพื่อผดุงความยุติธรรม <laughs> ในตอนนี้ไม่มีใครหยุดยั้งข้าได้อีกแล้วในร่าง Ultimate นี้ข้าจะทำลายโลกใบนี้ทิ้งและเอาเงินไปฟาดหน้าพระเจ้าซื้อโลกใหม่แล้วไปอยู่ที่นั่นพวกมึงตายอ่ะเออเออไขกันเออ มาไม่จริงนะบุรุษในตำนานคนนั้นมันท่านชัชชาตินั่นท่านเหรอครับ
ไม่ข้าคือชัดชัยพี่น้องของชัชชาติข้ามาเพื่อผดุงความยุติธรรมในโลกใบนี้
สะสุดยอด
อ่ะเอาล่ะตอนนี้ความชั่วร้ายก็ได้ถูกทำลายลงไปแล้วถึงคราวที่เราต้องฟื้นฟูโลกใบนี้เพื่อความสงบสุขที่แท้จริงพวกนายต้องเข้ามาช่วยด้วยเข้าใจไหมฮะพูดสิว่าไอ้เฮียกูพูดคนเดียวมันเหนื่อยนะเว้ย
และแล้วชัดชัยวีรบุรุษแห่งแสงก็ได้ปราบ Mister Beast Excel ตัวแทนแห่งความมืดลงไปได้อย่างง่ายดายแต่ทว่าความชั่วร้ายทั้งหมดบนโลกนี้ไม่ได้มีเพียงแค่ Beast Excel เพียงแค่คนเดียวยังมีความชั่วร้ายอื่นๆอีกต่อไปนักรบแห่งแสงชัดชัยจึงได้จับมือกับเหล่าวีรบุรุษของโลกเพื่อปกป้องโลกใบนี้ไม่ให้ถูกทำลายและเพื่อปกป้องสันติสุขของโลกโตโกงผู้น่ารักและมีเสน่ห์มุซาชิ
ส่วนฉันโคจิโร่ไว้ฉันกันเนียบไง
ไอ้เหี้ยเกี่ยวอะไรกันวะเนี่ยแม่งภาคมั่วล้วนๆเลยไอ้เปรตได้ตอนหลังเนี่ย